สวัสดีครับ Tt Auto Xenon ครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆนะฮะ ส่งผลงานนะครับผม โอ บี ดี ทู เกจวัดอัจฉริยะนะครับ ลูกค้าติดตั้งนะครับเป็นตัวชุด TS เก้า นะครับ ข้อดีของตัวนี้คือสามารถแปะกระจกได้ ข้อเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบนะครับ ตัวนี้มี สอง ระบบ เป็นระบบ จี พี เอส แล้วก็ระบบ โอ บี ดี ทู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการปรับหน้าจอเป็นอย่างไร สามารถเปลี่ยนได้ หก หน้าจอ ตามความต้องการในการใช้งานนะครับ มีในเรื่องของการวัดโวลต์ boost เทอร์โบสำหรับรถที่มีเทอร์โบอ่านได้นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆนะครับ จะมีหน้ารวมด้วยนะครับ โชว์ถึง สิบสอง ผลนะครับ แล้วก็สามารถปรับเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะให้ฟังก์ชันไหนขึ้นมานะครับ เพราะว่าจริงๆมีมากกว่า สิบสอง ฟังก์ชันนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถลบโค้ดได้ด้วยในกรณีที่รถเกิดปัญหาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ TS เก้า นะครับ ประกันอยู่ที่ สาม ปีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับ กับ Tt Auto Xenon ทุกสาขารวมถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ